ราคาไทยมาแล้ว OPPO A77 5G ในราคา 9,999 บาท ใช้ชิป Dimensity 810 5G พร้อมจอ 90Hz ขนาด 6.56 นิ้ว มีชาร์จไว 33 วัตต์ SUPERVOOC ในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A96 ทาง OPPO ก็ยังได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นคือ OPPO A77 5G ที่มาพร้อมกับราคา 9,999 บาทครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด 163.8 คูณ 75.1 คูณ 7.99 มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 190 กรัม มีหน้าจอแสดงผล 90 Hz Water Drop Screen LCD ขนาด 6.56 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ 1612 คูณ 720 พิกเซล มีค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 810 5G Octa Core GPU เป็น Mali G57 MC2 ให้แรมมาที่6 GB พร้อมเทคโนโลยี RAM Expansion เพิ่มได้อีก5 GB ส่วน ROM ให้มาที่ 118 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย ColorOS 2.1 ให้กล้องหลังแบบคู่ Dual Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.7 กล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.0 มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า มีคุณสมบัติป้องกันน้ำระดับ IPX4 มีลำโพงสเตอริโอแบบคู่ Ultra Linear รองรับการเชื่อมต่อ 5G 4G LTE มี Wi-Fi Dual Band มีบลูทูธ 5.3 และ NFC มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีพอร์ตหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีทั้งหมด 2 สีคือ สีดำ Midnight Black และสีฟ้า Ocean Blue ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จแบตเตอรี่ความเร็วสูง 33 วัตต์ SUPERVOOC อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน OPPO A77 5G มีราคาอยู่ที่ 9,999 บาท และจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ที่ OPPO Brand Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ